เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวานนี้พันตำรวจเอกวิชาญสุธรรมแปงผู้กำกับสภ.วังสามหมอค่ะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดอุดรธานีลงพื้นที่ตรวจสอบที่หน้าบ้านเลขที่ 43 บ้านโนนสว่างหมู่ 7 ตำบลหนองกุ่งทับม้า อำเภอวังสามหมอค่ะหลังจากที่ 10 ตำรวจเอกพงศกรผบ.หมู่งานจราจรสภ.วังสามหมอค่ะได้ใช้อาวุธปืนประจำกายขนาด 9 มม.ยิงนายธนงล้านภูเขียวอายุ 39 ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีโดยมีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นำตำรวจชี้จุดเกิดเหตุแล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ด้านผู้กำกับสภ.วังสามหมอค่ะได้สั่งให้พักการปฏิบัติหน้าที่ของ 10 ตำรวจเอกพงศกรรอให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง 10 ตำรวจเอกพงศกรนะคะบอกว่าวันเกิดเหตุค่ะตนนั้นนอนอยู่ในห้องหลังร้านชำภรรยาอยู่ที่หน้าร้านค่ะจากนั้นนายธนงน้องชายต่างบิดาของพ่อค่ะก็ได้เข้ามาซื้อขนมและไอศครีมเป็นเงิน 40 บาทแต่จ่ายมาเพียง 20 บาทค่ะภรรยาตนจึงได้ต่อว่าว่าไม่ให้ค้างจนเกิดอาการโต้เถียงกัน ภรรยาก็บอกให้ตนนั้นออกมาพูดกับนายธนงซึ่งตนก็ได้ไล่นายธนงออกจากร้านค่ะก่อนที่นายธนงจะกลับบ้านไปแต่ไม่ถึง 5 นาทีค่ะนายธนงก็กลับมาพร้อมกับมีด2เล่มตรงมาที่บ้านพ่อนะคะร้องตะโกนโวยวายซึ่งตอนนั้นตนกับพ่อและน้องชายค่ะกำลังพูดคุยกันอยู่ที่หน้าบ้าน พ่อและนายธนงชุลมุนแย่งมีดกันซึ่งตนเองก็เห็นว่าท่าไม่ดีค่ะจึงได้ตัดสินใจนำปืนออกมายิงลงพื้นเพื่อให้นายธนงนั้นหยุดซึ่งตอนนั้นมืดมากมองไม่เห็นอะไรสิ้นเสียงปืนนายธนงก็ล้มลงพวกตนจึงได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ซึ่งจากประวัติของนายธนงค่ะก็มีการติดเสพยาบ้าอย่างหนักมีประวัติเป็นผู้ป่วยจิตเวชแต่ไม่ยอมเข้ารับการรักษาได้แต่นำยามากินเองมีนิสัยลักเล็กขโมยน้อยมักจะไปข่มขู่ร้านค้าในหมู่บ้านซื้อของแล้วนะคะก็ไม่จ่ายเงินจะให้ปู่กับย่าไปจ่ายให้ทีหลังทางร้านค้าไม่ให้ค้างนะคะก็จะอาละวาดหนักเข้าถึงขั้นควงมีดไปขู่ที่ร้านซึ่งเป็นที่เอือมระอาของชาวบ้านและญาติพี่น้องค่ะ เรื่องนี้ทางผู้กำกับสภ.วังสามหมอเปิดเผยว่าในส่วนคดีความก็ต้องว่ากันไปตามหลักฐานค่ะจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเบื้องต้นก็ได้แจ้งข้อกล่าวหากับ 10 ตำรวจเอกพงศกรค่ะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
มันเป็นพวกนี้ก็ คือมีปัญหาในเรื่องนี้แทบทุกร้านค้านะ น้องชายล่ะฮักรู้กันแต่ว่ามันอยู่ตัวเดียวก็คือ มันบ่ได้สิบ่ค่อยทำการทำงานแล้วก็สิ เสียแต่ยาตลอดนะครับ
อืม
เริ่มแรกเขามา สู้กับพ่อก่อนบ่ครับ สู้กับเฮาก่อนบ่
ผมนี่ละเนี่ยก็มามันถือมีดมาก็สิดันไว้นะเพิ่นดันไว้จะมาฆ่า
ไปทำลายคนในบ้าน
ครับสิไปทำลายคนในบ้านสิมาทำลายลูกได้นะ
อืม อืมเห็นว่าก่อนยิงนี่ยิงลงพื้นแม่นบ่ครับ
ครับลงเพื่อนเนี่ยผมยิ่งกลัวจะมันมืดชุลมุนกัน
อืม
คือกูนะแต่มันบ่รู้คิดว่าสิไปถือนะบ่
อืม
บ่ได้ตั้งใจสิไปยิ่งไปหยังดี แต่คือกูซื่อๆแต่มันหันแพงมันฟึดกันมันสิฟันผมอีกนะ
ครับ
นะ ไปซอยพอ
อืม อืม อันน้องชายทนงนี่เขา